그 다음에 다 วันด e, ีน้องๆนักเรียนโมทุกคนเมื่อนี้เขาก็จะมาเรียนวิชาภาษาลาวน้ำแกนอีกแล้วเนาะหัวบทก็คือการผสมพยันสนะกับสาะอุกเป็นจังไดน้องๆได้พากกันรอถ้าคลิปนี้ของอาจารย์อยู่หรือบอพากันได้ฝึกเรียนฝึกอ่านสระตัวอื่นแล้วหรือบอถ้าใครสนใจอยากเรียนตั้งแต่สระะมาเนาะสามารถกดรอยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ปะร์ไว้ให้ เพื่อใครอยากสนใจเฮียนย้อนหลังตั้งแต่สระอสระอาจนมาหอดสระอึกอ,อึกและมาหอดสระอุกในปัจจุบันนี้เนาะและถ้าน้องใดที่หูซึกว่าตัวอเองเฮียนได้แล้วออกเสียงสระอื่นได้แล้วอยากมาเฮียนสระอุกต่อเฮากมาเข้าสูบ่บนเฮียนกันเลยและคือเกา่าก่อนที่จะเข้าสูบ่บนเฮียนขอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์หรือว่า comment, เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการเฮ็ดคลิปด,ดีๆแบบนี้ต่อๆไปเนาะและเขามาเข้าสวนเรียนของเรากันเลยกอุกกุ๊กขอุกกุ๊กขออุกคุกอ,อุ๊กขอ,อุก ຄຸກຄໍອຸກຄຸກງອງກງອງຸກຈອຈຸຈອຈຸສອສຸສອຸສຸ so uk Súc so uk Súc nho uk nhục nho uk nhục đỏ uk đúc đỏ uk đúc tỏ uk tục ทอุกทุกถอุกทุกทอุกทุกทอุกทุกนอุกนุกนอุกนุกหอุก มุบ่อุกมุกป่อุกปุกป่อุกปุกหออุกพุกหออุกพุกสออุกฟุกฝออุกฟุกพออุก

รออุกรุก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 วออุกรุกวออุกรุกหาอุกรุกหออุกรุก 어, 오, 오, 어, 오, 오 하, 오, 호, 하, 오, 호 나, 오, 노, 나, 오, 노 냐, 오, 녀, 냐, 오, 녀

และบทเียนของเขาในเมื่อน,นี้ก็จบเพยงเขานี้เนาะเป็นจังได้พักหนงอ่านออกเสียงได้หรือบอ่สระอุกเนาะเป็นสระทีเวลาเขาผสมกับพยัญชนะมันจะฟังได้ชัดเจนก่าสระเสียงสั้นในสระอื่นๆเนาะฟังจะแยกได้ดีกว่าแต่ก็ยังมีพยัญชนะบางตัวที่เวลาผสมกับสระอุกแล้วจะมีเสียงคล้ายๆกันเนาะ พยายามฟังดีๆพยายามฝึกหลายๆครัง้งและเรียนวอลหลายๆเทือเกี่ยวกับออกเสียงได้เนาะและถ้าน้องใดที่ต้องการอยากให้อาจารย์เหตุบทเรียนเจกับำยังหรือว่าอยากให้อาจารย์เห็ุคลิปแบบใดสามารถคอมเมนต์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะน้ำทุกความคิดเห็นหรือความเสนอของนักเรียนทุกๆคนมาพิจารณาและเหตุคลิปออกมาให้นักเรียนทุกๆคนได้เรียนนําการเนาะ แบบมือเพียงของเขาในมือน,นี้กับหมดเพียงเท่านี้และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในเด้อและสำหรับมือน,นี้หมดเพียงเท่านี้ขอขอบใจ

Appearance from Burab heaven